ฟองสบู่เนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนอย่างแน่นอนละค่ะเพราะอะไรนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะจีนเขามีการคุมเข้มนะคะ เรื่องราวของการเงินนะคะ และมาตรการต่างๆที่จะลดความร้อนแรงของภาคเศรษฐกิจของเขานะคะ เราจะได้เห็นการรายงานการวูบนะคะ หรือว่าการปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นจีนในช่วงที่ผ่านมาค่ะ โดยที่ทางการจีนเนี่ยนะคะเขามีการเขามีการควบคุมนะคะ ดูแลเรื่องของนโยบายทางด้านการเงินภาคอสังหาริมทรัพย์ และก็เรื่องราวต่างๆ อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเขาก็กังวลใจเหมือนกันว่าอาจจะเกิดความเสี่ยงในเชิงระบบนะคะ เตรียมที่จะสั่งให้ธนาคารขนาดใหญ่ของจีน มีการกันสำรองเงินทุนเอาไว้เพิ่มเติมด้วย โดยธนาคารกลางจีนและคณะกรรมการกำกับดูแลการธนาคารและประกันภัยของจีนค่ะ วางแผนที่จะให้ธนาคารรายใหญ่ ที่มีความสำคัญต่อระบบการเงินของจีน มีการกันสำรองเงินทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยงและดูแลเสถียรภาพของอุตสาหกรรมการเงิน ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยในประเทศจีนมีมูลค่าสูงถึง สี่สิบเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยที่ธนาคารรายใหญ่ที่มีความสำคัญเหล่านี้ จีนระบุบอกว่าไม่อาจปล่อยให้ล้มไปได้ หรือว่า too big to fail นั่นเองค่ะ และจะถูกกำหนดให้มีการเพิ่มอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนอกเหนือจากนี้ธนาคารดังกล่าวนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มที่จะต้องมีการดูแลเนี่ยจะต้องมีการจัดทับจัดทำแผนลงรายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางในการรับมือภาวะวิกฤต ซึ่งทางการจีนได้มีการเริ่มประเมินธนาคารที่มีความสำคัญต่อระบบการเงิน ด้วยการประเมินสินทรัพย์ของบรรดาธนาคารรายใหญ่ สามสิบ แห่งในประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Industrial and Commercial Bank of China Bank of China China Construction Bank และ Agricultural Bank of China นะคะ โดยร่างกฎระเบียบดังกล่าวนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นจากสาธารณชน จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ค่ะ
เป็นวิธีการป้องกันความเสี่ยงของแต่ละประเทศของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ
ค่ะ
พอถ้าอุตสาหกรรมหนึ่งมีความเสี่ยงแน่นอนมันกระทบเป็นลูกโซ่
อืม
ดังนั้นป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมันอาจจะทำให้มีผลกระทบต่อทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรมเศรษฐกิจ อาจจะมีการปรับลด จี ดี พี ลงไปกันบ้าง
ค่ะ
หรือว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยกันด้วยนะคะ
อืม